สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าศูนย์ Pvcgas นะครับสมาชิกครับวันนี้ตามคำเรียกร้องของสมาชิกนะครับตอนนี้สมาชิกใน เอฟ ซี ของผมนะครับต้องการอยากจะได้นะครับตัววาล์วออโต้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ อยากได้งบน้อยเหมือนกับตัวบอลวาล์วครับคลิปนี้ผมมาจัดให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับว่าตัวงบน้อยบอลวาล์วกับบอลวาล์วกับวาล์วออโต้นะครับนะผมจะให้นะครับ ให้ในงบราคาเดียวกันครับสมาชิกเรียกร้องมาเยอะนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ผมเลย เอาใจสมาชิกแล้วกันนะครับผมจัดให้สิบเซตนะครับสำหรับวาล์วออโต้นะครับผมจะใบ้ให้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับในวาล์วออโต้นะครับกับบอลวาล์วนะครับผมจะให้งบน้อยในราคาเดียวกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ผมใบ้ให้นะครับนะ สิบเอ็ดใบแดงเหมือนกันนะครับนะทั้งสองแบบนะครับนะพวกอยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกว่าจะให้ผมแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกระหว่างวาล์วออโต้กับบอลวาล์วนะครับนะสิบเอ็ดใบแดงเหมือนกันนะครับนะครบเซตอย่างนี้นะครับนะ แก๊สนะครับนะหัวพ่นแก๊สอยู่ใน วาล์วออโต้นะครับนะก็มีแก๊สนะครับแล้วก็มีลูกนะครับนะลูกผมจะให้แค่นะ ครึ่งขวดนะครับนะแค่เจ็ดสิบนัดนะครับนะแล้วก็จะแพ็คกล่องอย่างนี้ไปนะครับเพื่อนสมาชิกครับแต่ผมจะรัดให้เรียบร้อยนะครับนะ ตัวนี้จะเดินทางพรุ่งนี้นะครับนะไปกาญจนบุรีนะครับนะเป็นเซตแรกที่ผมจะ ทยอยส่งไปนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อนๆสมาชิกถ้าสนใจก็ทักมาตรง ไอ ดี ไลน์แล้วกันนะผมจะตั้งไว้นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเหมือนเดิมครับท่านสมาชิกที่ดูแล้วนะครับยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดนะครับจะหลองครบ ห้าหมื่น วิวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมจะแจกแบบนี้ไปครบเซตเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตาม ในช่องของผมนะครับบาโจเก้าศูนย์ Pvcgas นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมจัดให้แล้วนะครับตามความเรียกร้องของเพื่อนสมาชิกนะครับอยากจะได้วาล์วออโต้ ราคางบน้อยเหมือนกับบอลวาล์วนะครับนะสิบเอ็ดใบแดงนะครับครบเซตรวมค่าส่งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมแบ่งปันให้แค่สิบเซตนะครับนะผมนะครับนะเน้นย้ำแล้วว่าผมทำแค่แบ่งปันนะครับนะผมไม่ได้ทำ ขายเป็นอาชีพนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับผมต้องการให้ แบ่งปันครับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามกับสมาชิกในไลน์แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับยังยังไม่จบนะครับลืมบอกไปนะครับเซตของผมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับใช้ได้ทั้งหมดห้าเบอร์นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพื่อนๆสมาชิกก็อยากจะไปเปลี่ยน ลำกล้องเป็นแปดเป็นหกมิลสิบสองมิลสิบมิลสิบหกมิลเพื่อนๆก็ใช้ได้นะครับเอามาใส่ไป ไปซื้อมาใส่แล้วกันนะครับแต่ผมที่ผมส่งไปให้ผมจะเป็นแค่ห้าทับสิบหกหรือแปดมิลเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ